สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ PTS Focus ไต้หวันประจำวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมกับดิฉันจารุวรรณสุทธิธนกูล เริ่มต้นข่าวแรกวันนี้ไปดูโบนัสสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ในไต้หวันกันก่อนค่ะ โดยโบนัสเฉลี่ยอยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด เดือนทำสถิติสูงสุดในรอบ สิบห้า ปี ภาคการเงินและประกันภัยครองแชมป์ด้วยโบนัสเกือบ สอง เดือน ตามมาด้วยภาคก่อสร้างและอสังหา ขณะที่อุตสาหกรรมอิเล็กทรอนิกส์และเซมิคอนดักเตอร์แจกโบนัสเฉลี่ยสูงถึง หนึ่งจุดเจ็ดสาม เดือน
จากกระแส เอ ไอ ที่ช่วยกระตุ้นคำสั่งซื้อ วิศวกรฝ่ายผลิตของบริษัทเทคโนโลยีชั้นนำแห่งหนึ่ง ต้องทำงานเฉลี่ยวันละ สิบสอง ชั่วโมง แม้รูปแบบการทำงานจะมีความกดดันสูง แต่โบนัสปลายปีที่ได้รับก็ทำให้พนักงานออฟฟิศรู้สึกอิจฉา
年终分红就受惠于 A I，比往年再多发一个月。
ในทางตรงกันข้าม อุตสาหกรรมดั้งเดิมที่ได้รับผลกระทบจากภาษีสหรัฐ เจ้าหน้าที่บริหารคลังสินค้าระบุว่าโบนัสปลายปีของเธอถูกปรับลดลง
我在想说，我们往年大概都会发一个月的年终，那今年可能没有到这一个这么高的一个数字。
จากสถิติของเว็บไซต์จัดหางานระบุว่าโบนัสปลายปีเฉลี่ยของภาคธุรกิจในปี สองพันยี่สิบห้า อยู่ที่ หนึ่งจุดห้าแปด เดือน ทุบสถิติในรอบ สิบห้า ปี โดยอุตสาหกรรมที่ได้รับโบนัสสูงสุดเป็นอันดับหนึ่งคือภาคการเงิน เฉลี่ย หนึ่งจุดเก้าเจ็ด เดือน รองลงมาคือกลุ่มก่อสร้างวิศวกรรมและอสังหาริมทรัพย์ที่ หนึ่งจุดเจ็ดเก้า เดือน ขณะที่อุตสาหกรรมอื่นๆ เช่น อิเล็กทรอนิกส์เทคโนโลยีต่างมีโบนัสมากกว่า หนึ่งจุดหก เดือน ส่วนภาคบริการทั่วไปการท่องเที่ยวและสันทนาการ อยู่ในกลุ่มท้ายตาราง โดยเฉพาะอุตสาหกรรมการศึกษาและสิ่งพิมพ์ ได้โบนัสเฉลี่ยเพียง ศูนย์จุดแปดแปด เดือน เว็บไซต์จัดหางานยังระบุว่าในปี สองพันยี่สิบห้า มีประมาณ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของบริษัทระบุว่าจะจ่ายโบนัสปลายปีขณะที่ราว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เนื่องจากผลกำไรไม่เป็นไปตามคาดจึงไม่จ่ายโบนัส สถานการณ์โบนัสที่แตกต่างกันอย่างชัดเจนอาจนำไปสู่กระแสการเปลี่ยนงานหลังตรุษจีนหรือไม่ยังคงต้องติดตามต่อไป
สัปดาห์ที่ผ่านมาที่ไต้หวันพบผู้ป่วยไข้หวัดใหญ่มากกว่าแสนคนครั้งนะคะ และสัปดาห์นี้อาจเริ่มเข้าสู่ช่วงระบาดหนัก แพทย์เตือนว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ย่อย Subclade K ดื้อภูมิสูง วัคซีนป้องกันได้ไม่ถึง สิบเปอร์เซ็นต์ แม้จะฉีดไปแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อช่วงนี้อุณหภูมิลดฮวบไข้หวัดใหญ่ระบาดหนัก ผู้ป่วยล้นคลินิก พบผู้ป่วยสัปดาห์ละ ห้าถึงหก ราย และพบการติดเชื้อภายในครอบครัว ขณะที่ข้อมูลจากกรมควบคุมโรคระบุว่าสัปดาห์ที่ผ่านมามียอดผู้ป่วยเข้ารับการรักษา ด้วยอาการคล้ายไข้หวัดใหญ่ทั่วประเทศสะสมกว่า หนึ่งแสนสี่พัน คนครั้ง เพิ่มขึ้น สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับสัปดาห์ก่อนหน้า ด้านแพทย์เตือนว่าไข้หวัดใหญ่สายพันธุ์ เอ ชนิด เอช สาม เอ็น สอง ซึ่งกลายพันธุ์เป็นสายพันธุ์ย่อย Subclade K ดื้อภูมิสูงแม้จะได้รับการฉีดวัคซีนแล้วก็ยังมีโอกาสติดเชื้อ ทั้งนี้กรมควบคุมโรคคาดว่าช่วงก่อนและหลังตรุษจีนจะเป็นช่วงพีคสุดของการระบาด ยอดผู้ป่วยอาจพุ่งสูงถึง หนึ่งแสนสี่หมื่น คนครั้งต่อสัปดาห์หลังเกิดเหตุทำร้ายคนไม่เลือกกลางกรุงไทเปเมื่อช่วงปลายปี เพื่อยกระดับความปลอดภัยในระบบขนส่งมวลชน เมื่อวานนี้เทศบาลกรุงไทเปได้จัดฝึกซ้อม รับมือเหตุฉุกเฉินในสถานีรถไฟไทเปนะคะ โดยมีการจำลองสถานการณ์คนร้ายขว้างระเบิดควัน พร้อมส่งข้อความเตือนทั้งภาษาจีนและอังกฤษ นอกจากนี้เทศบาลยังเผยว่าจะซ้อมแผนรับมือร่วมกับเมืองอื่นด้วย
จำลองสถานการณ์ที่มีควันพุ่งขึ้นท่ามกลางฝูงชน ทำให้ประชาชนที่อยู่ใกล้เคียงตกใจ จากนั้นคนร้ายสวมหน้ากากก่อเหตุใช้มีดสุ่มทำร้ายผู้คนบนชานชาลาที่สถานีรถไฟไทเป ตำรวจยิงปืนเพื่อควบคุมตัวคนร้าย และเจ้าหน้าที่กู้ภัยรีบเข้าช่วยเหลือผู้บาดเจ็บ แต่คนร้ายย้ายที่ก่อเหตุไปยังชั้นใต้ดินชั้นสามของช่วงต่อสถานีรถไฟ และยังคงทำร้ายประชาชนต่อ คนร้ายก่อเหตุบริเวณจุดเชื่อมทางเข้ารถไฟ รถไฟความเร็วสูงและรถไฟฟ้า โดยขว้างปาระเบิดขวดและระเบิดควันก่อนที่ตำรวจจะเข้าควบคุมสถานการณ์ได้ทันท่วงที
它的动线非常复杂，而要整合的单位非常的多，所以维安的难度极高，所以每一个环节我们都不疏漏，也不疏忽。
จางวันอันเตือนว่าหากประชาชนพบเห็นคนขว้างระเบิดควันสิ่งแรกที่ต้องทำคือหนี หลบ แจ้ง และยังประกาศล่วงหน้าว่าจะยกระดับขนาดและความเข้มข้นของการฝึกซ้อมให้สูงขึ้น โดยจะจัดซ้อมข้ามเขตจังหวัด คาดว่าจัดขึ้นก่อนเทศกาลตรุษจีน
这次演练同样也纳入了模拟细胞简讯，而警报声响起，大多民众的第一反应就是赶快看手机。
就是要稍微注意一下，因为现在毕竟一一些突发的状况比较多。
การซ้อมครั้งนี้เทศบาลเมืองยังได้ส่งข้อความแจ้งเตือนการอพยพแบบสองภาษาผ่านระบบ Cell Broadcast ไปยังพื้นที่ในรัศมี หนึ่ง กิโลเมตรโดยรอบ เนื่องจากปีที่แล้วไทเปเคยเกิดเหตุสุ่มโจมตี และมีรายงานว่าการสื่อสารวิทยุตำรวจไม่สามารถใช้งานได้ภายในรถไฟฟ้า สำนักงานตำรวจกรุงไทเปจึงย้ำว่าได้เพิ่มกำลังสัญญาณการสื่อสารในสถานีรถไฟฟ้าที่สำคัญต่างๆแล้ว
เพื่อลดความหนาแน่นของหอเก็บอัฐิเทศบาลนครเทาเหยียนเร่งผลักดันพิธีศพแบบรักโลกโดยตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปจะให้บริการฝังอัฐิใต้ต้นไม้ฟรีไม่จำกัดเขตที่อยู่นอกจากนี้หากย้ายจากหอเก็บอัฐิมาฝังยังสามารถยื่นขอรับเงินอุดหนุนได้ด้วย หลุมเล็กๆถูกขุดขึ้นเพื่อบรรจุเถ้าอัฐิของผู้ล่วงลับท่ามกลางญาติมิตรที่พนมมืออำลาด้วยความสงบนี่คือภาพความงดงามของพิธีศพแบบรักโลกณสวนรำลึกชีวิตหยางเหมปัจจุบันนครเทาเยียนมีพื้นที่ฝังอัฐิใต้ต้นไม้เช่นนี้ถึงสี่แห่ง ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้ใช้บริการกว่า หนึ่งพันหกร้อย ราย ขณะที่ปีที่แล้วเพิ่มขึ้นเป็นกว่า หนึ่งพันเจ็ดร้อย ราย โดยส่วนมากได้รับการยอมรับจากคนรุ่นใหม่เมื่อปลายปีที่ผ่านมาอัตราการใช้งานหอเก็บอัฐิสาธารณะนครเทาเยียนพุ่งสูงถึง หกสิบแปดจุดห้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ซึ่งทำให้กรมการปกครองส่วนท้องถิ่นเร่งผลักดันพิธีศพแบบรักโลกอย่างเต็มกำลัง ไม่ว่าผู้ล่วงลับจะมีทะเบียนบ้านอยู่ในเทาเยียนหรือไม่หากยื่นขอรับบริการจะได้รับการยกเว้นค่าธรรมเนียมทั้งหมด นอกจากนี้หากย้ายจากหอเก็บอัฐิและเปลี่ยนมาฝังใต้ต้นไม้แทน ยังสามารถยื่นขอรับเงินอุดหนุนได้สูงสุด สองหมื่น เหรียญไต้หวัน การส่งออกน้อยหน่าสับปะรดจากเมืองไทยตรงไปยังประเทศจีนไม่เพียงเผชิญกับกำแพงภาษีที่สูงลิ่ว แต่ยังมีรายงานนะคะว่าเทคโนโลยีการปลูกรั่วไหลไปยังจีนด้วย เกษตรกรเริ่มตระหนักถึงความเสี่ยงในด้านการส่งออกมาตั้งแต่เมื่อ สี่ ปีก่อน จึงนำเทคนิคการเสียบยอดมาใช้ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้ถึงสองสายพันธุ์จากน้อยหน่าต้นเดียว หวังใช้กลยุทธ์นี้ฝ่าวิกฤต
การปลูกน้อยหน่าสับปะรดในไถตงเดิมเป็นการนำกิ่งพันธุ์ไปทาบต้นน้อยหน่าทั่วไป ทำให้สามารถเก็บเกี่ยวได้ภายในหนึ่งปี อย่างไรก็ตามปัจจุบันการส่งออกน้อยหน่าสับปะรดไปยังจีนประสบปัญหาภาษีนำเข้าสูง ประกอบกับจีนสามารถปลูกน้อยหน่าสับปะรดเองได้มากกว่า หกพัน เฮกตาร์ ส่งผลให้ช่องทางการจำหน่ายแย่ลงทุกปี เมื่อราว สี่ ปีก่อน เกษตรกรบางส่วนเริ่มนำกิ่งพันธุ์น้อยหน่าต้ามู่กลับมาทาบบนต้นน้อยหน่าสับปะรด ทำให้ต้นหนึ่งสามารถได้ผลผลิตน้อยหน่าได้ถึงสองสายพันธุ์ ต้นทุนการผลิตเท่าเดิม แต่ช่วยกระจายความเสี่ยงจากการส่งออกน้อยหน่าสับปะรดที่ไม่ราบรื่น
套袋的颜色不一样，嗯，这个就是我们说的大木释迦，哦，那这个就是凤梨释迦，所以一棵树我有高阶，就是有大木释迦跟凤梨释迦。
เกษตรกรระบุว่าในอดีตการปลูกน้อยหน่าต้ามู่หนึ่งไร่จีนสามารถเก็บเกี่ยวได้ราว หนึ่งหมื่น กิโลกรัมต่อปี ส่วนน้อยหน่าสับปะรดเก็บเกี่ยวได้มากกว่า หนึ่งหมื่นสองพัน กิโลกรัมต่อปี หลังการทาบกิ่งหนึ่งเฮกตาร์สามารถเก็บเกี่ยวผลไม้หนึ่งชนิดรวมกันได้มากกว่า หนึ่งหมื่น กิโลกรัมต่อปี แม้ปริมาณไม่เปลี่ยนแปลงมากนัก แต่ช่วยให้รายได้อยู่ในระดับสมดุล ปัจจุบันรัฐบาลได้ควบคุมการส่งออกกิ่งพันธุ์น้อยหน่าแล้วพร้อมเรียกร้องให้เกษตรกรอย่านำเทคโนโลยีนี้ไปถ่ายทอดให้จีนอีกเกษตรกรยังระบุว่าการทาบกิ่งน้อยหน่าต้ามู่บนน้อยหน่าสับปะรดนั้นต้องอาศัยสภาพภูมิประเทศและภูมิอากาศที่เหมาะสมอย่างมาก จากพื้นที่ปลูกน้อยหน่าสับปะรดในไถตงกว่า สองพัน เฮกตาร์ อาจมีเพียงประมาณครึ่งเดียวที่เหมาะกับวิธีแบบนี้ และการที่จะได้ผลผลิตคุณภาพดีนั้นไม่ใช่เรื่องง่าย
พบกับ PTS Focus ไต้หวันได้ใหม่ในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ